ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่าน ครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์ที่ 4 ครับ มาพบมาเจอกัน FC ครับได้มาแล้วกลับมาแล้วนะครับหลังจากห่างหายกัน ไปนานพอสมควร นะครับแอดวิไลได้มาแล้วนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับของปู่โคราชหลังจากเข้า บ่ได้นำแนวทางตัวเลขของปู่มานำเสนอ นะครับ แนวทางของปู่โคราชนะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับพฤษภาคมนะครับ FC นะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับ แต่กี่แต่ก่อนนะครับ FC คงจำกันได้ดีนะครับเฮาเคยนำเสนอนะครับตัวเลขแนวทางของ ปู่โคราชอยู่ตลอดนะครับ วันนี้ นะครับกลับมาแล้ว แนวทางของปู่โคราชนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมครับได้มาแล้ว ครับเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน นะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางรัฐบาลไทยนะครับประกาศ วันที่ 2 นะครับ วันแรงงานนะครับ งวดนี้ 16 พฤษภาคมนะครับมาเบิ่งกัน เป็นแนวทางตัวเลขนะครับ ตารางเงินล้านนะครับของปู่โคราชนะครับที่ทางแอดวิไลได้นำเสนอให้ FC ได้ติดตามกัน มาอยู่ตลอดนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลมีสถิติให้เบิ่ง นะครับงวดประจำวันที่ 16 เมษายน นะครับก่อนจะไปเบิ่ง งวดประจำวันที่ 16 นะครับ เอามาเบิ่งงวด สถิติย้อนหลัง 16 กับ งวดวันที่ 2 ที่ผ่านมานะครับงวดออก 227 นะครับ แนวทางชุดบน 227 16 เดือนเมษายนนะครับ นี่คือ เป็นสถิติย้อนหลังเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนี่คือ เป็นของทางช่องฉบาเพิ่นได้ลงอยู่ตลอดนะครับ งวดนั้น27 ตรงๆตารางเงินล้านนะครับ หรือว่าเลขเงินล้านของปู่โคราชนะครับตารางเงินล้านนะครับก็คือ จะมี 1 2 3 6 7 8 งวดนั้นแนวทางนะครับออก 227 ปรากฏว่า 2 มา 7 มานะครับ27 ตรงๆนะครับงวดนั้น นะครับแล้วงวดที่ผ่านมาไม่หมาดๆนะครับวันที่2แนวทางชุดล่าง ล่างออก06นะครับบน3 3 388นะครับแต่ว่า งวดวันที่2นะครับแนวทางของปู ได้มาที่06แต่ล่างนะครับมี0 1 2 5 6 7ปรากฏว่า0กับ6มานะครับ นี่คือสถิติย้อนหลังเอาแค่2งวดติดพ่อนะครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ16พฤษภาคม เบิ้งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่16พฤษภาคมงวดนี้ได้มาแล้วนะครับเราเริ่มจาก เลขตารางเงินล้านก่อนนะครับตารางเงินล้าน ของปู่โคราชงวดนี้นะครับ16พฤษภาคมเบิ้งให้ดี นะครับ งวดนี้ได้มาที่ เริ่มจาก1 2 3 6 7 8 6 7 8นี่คือ ตารางเงินล้านนะครับของปู่โคราช นะครับ วิ่งนะครับ ปูดึงออกมาจากตารางเงินล้านนะครับสำหรับเลขวิ่ง ได้7กับ8 7กับ8ครับแนวทางของปู่โคราชนะครับจะเป็นบนล่างนะครับ FCT เคย ติดตามจะรู้กันดีนะครับเป็น บนล่างนะครับ เขามารอติดตามกัน สำหรับงวดนี้นะครับ16พฤษภาคม จะเป็นบนล่างนะครับ FCT เคยติดตามนะครับ แอดวิไลก็เคยได้นำเสนออยู่ตลอด ช่วงหลังๆมาเขาก็บ่ได้ติดตามนะครับ เพิ่งได้มานะครับ เอามาเบิ่งกัน ครับมาเบิ่งสุดจับคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่เริ่มจาก ครับ1 6 2 6 3 6 1 7 27แล้วก็37จับมาเป็นชุดเต็มครับ18 28ชุดสุดท้ายครับคือ38ตัวเลขแนวทางคงจะชัดเจนนะครับ แคปหน้าจอกันนะครับ เอา สถิติ แอดวิไลก็เอาให้เบิ้งไปแล้วนะครับทั้ง2งวดนะครับเอางวดนี้ ให้แคปหน้าจองวดที่ผ่านมา ให้แคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ นี่คือ สถิติงวดที่ผ่านมานะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี นะครับ06ตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับ ปู่โคราชนะครับ จับออกมาครับได้9ชุดนะครับมี16 26 36 17 27 37 18 28 38ปูวงกลมให้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ วงกลมให้แค่2คู่ นะครับวงกลมให้แค่2คู่ก็คือ27 37 38เป็นตัวรอง ปูวงกลมให้แค่3คู่2คู่นะครับก็คือ27 37 38นั่นเป็นตัวรองนะครับเอา มักชอบฝากแชร์ออกไปนะครับแนวทางตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ มือนี้ลงให้วันที่4นะครับลงให้วันที่4มือลงตัวเลขแนวทางนะครับเป็นหลักฐานการลงคลิป ครับวันที่4พฤษภาคม68มือลงแนวทางให้นะครับ เน้นๆให้2คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่อันนี้เป็นของเก่า นะครับแนวทางปู่โคราชนะครับเลขเงินล้านหรือว่าตารางเงินล้าน ที่แอดวิไลเคยนำเสนอให้ FC ได้ติดตามกัน สำหรับคลิปนี้จากลากันไปสกๆมันหมานกับแนวทาง ตัวเลขของปู่โคราช 16 พฤษภาคม อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ